เป็นนิมิตเตือนตาสาธุการท่ามกลางงานบุญพิธีผูกสีมาเกิดชาติหน้าอย่ารู้เห็นได้เป็นใหญ่ รูปวิไลเป็นเสน่ห์ดังเลขาปิดนิมิต ลูกทิศบูรพาให้ก้าวหน้าเกียรติยศปรากฏไกลปิดนิมิตลูกทิศอาคเนย์ให้เทวาประสิทธิ์พิสมัยปิดนิมิตทิศทักษิณศักดิชัยให้สมใจสมบัติวัฒนา ปิดนิมิตลูกทิศหรดีให้ชีวิตมั่นคณสาปิดนิมิตทิศประจิมอิงอุราปรารถนาสิ่งใดสมใจปองปิดนิมิตทิศพยัคฆ์ดับทุกโศกนิราช นิราชโรคนิราชภัยไล่ทั้งผองปิดนิมิตทิศอุดรก่อนประคองได้เงินทองสมหมายทั้งรายการปิดนิมิตทิศอีสานประการท้ายให้สมหมายได้สุขทุกสถาน รวมเก้าลูกสุขใสใจเบิกบานกว่าจะถึงสิ้นพระนิพพานเมื่อนั้นเทิน
อืมเราสามารถไล่ไปในขณะที่เขากำลังปิดกันอยู่เราก็พูดไปได้เลย
ฮะ อ่าเราก็พูดตามก็เดี๋ยวถ้าหากว่ามีกลุ่มคนมากๆเราก็ตามเข้าไป
เออ
เพราะพอลุงลุงไทยเนี่ยใช่เป็นส่วนมากจะใช่ไม้ลอยเดินรอบโบสถ์ได้
ไม่ลอย อ๋อเดินตามเขาด้วย
อ่าเดินตามเขาตรงดึงบอกอ่า
เออ เชียร์เขานะเชียร์บุญกันหน่อยก็ทำบุญ
อ่าเมื่อปิดทองนิมิตเสร็จแล้วก็มาตักบาตรสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ
เออ
อ่าเรียกว่าสะเดาะเคราะห์ต่ออายุเติมบุญเสริมดวงได้สดชื่นเนี่ยเป็นเข้าตรงนี้ใช่หรอ
เออเออเออ
อ่า อ่าทีนี้ก็ทำบุญต่างๆต่อไปเลย
เออเราต้องให้ได้ทุกจุด
อ่าให้ได้ทุกจุด
อ่าจุดจุดไหนที่เขามีไว้อ่ามีตกลงนิมิตอ่าสังฆทาน
อ่าอ่า
ตักบาตรต่ออายุอะไรก็ต้องพูดให้หมดบางทีมีโลงศพด้วยนะมีโลงศพต่ออายุเนี่ยก็ต้องบอก
ถึงจบอาพูดได้หมด เออเดี๋ยวนี้เขามีโลงศพด้วย
อ่า
อืมเดี๋ยวนี้เขามีโลงศพ
อ๋อนี่เราเราก็ต้องพูดไป
อ่า
ให้ได้ทุกจุดให้เขาเห็นความสำคัญ
อ่า
ว่าทุกจุดมันมีความหมาย
อ่า
สังฆทานนะหลอดนีออนไฟฟ้าเป็นอย่างไรสังฆทานอย่างไร
อ่าเดี๋ยวนี้เขามีแยะ
เออ
ก่อนนั้นก็มี
มันอยู่ที่ถ้อยคำโวหาร
เออมีแค่ลูกนิมิตแล้วก็ตักบาตรสะเดาะเคราะห์ต่ออายุเดี๋ยวมีมานานแล้ว
ครับครับครับ
เอองานประจำปีที่ไหนเขาก็มีสะเดาะเคราะห์ทุกแล้วผู้หญิงชอบผู้หญิงสาวๆมันชอบเด็กๆก็มันชอบเรื่องเคราะห์
อืม อืม
เคราะห์ร้ายอ่ะเราทำเคราะห์ร้ายกลายเป็นเคราะห์ดีได้อ่ะ
อืม อืมทองเคาะเราต้องเคาะลงสามทีเลยนะเคาะปีเคาะเดือนเคาะวัน
เออ เออนี่นี่นี่เก็บ เออเออนี่นี่
อ่าเคาะปีจะได้เคลื่อนเคาะเดือนจะได้คลายเคาะวันจะได้หายเคาะร้ายจะกลายเป็นดีเคาะสามครั้ง
เออ
แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลไว้เดี๋ยวไปทำพิธีเผาเหมือนกับว่า
เออ ชื่อนามสกุลที่อยู่หมู่ตำบล
อืม
ชนชั้นชาติพลังสามารถยศชาติเชื้อชนตนเขียนเองเสมือนไปเมืองนอกมีวีซ่าไปชาติหน้ามีอนุโมทนาบุญส่งประคองค้ำจุนอนุโมทนาบุญเหมือนวีซ่า
เนี่ย
ซาบซึ้งติดตาตรึงใจมีในความรู้สึกนึกคิดชีวิตจิตญาณกายสังขารวัตถุธาตุพระอภิธรรมปิฎกวิภังคธาตุหกว่าวิญญาณธาตุอากาศธาตุเนี่ย
ฮะ
ธาตุไฟธาตุลมธาตุน้ำธาตุดินสังคัสสะสามัคคีสงเคราะห์เข้ากันอยู่ได้เป็นใหญ่ยืดยืนยาวทน
ฮะ
แปลเป็นตัวตนบุคคลเราเขาไม่โง่ไม่เขลาปัญญาไม่เบาเพราะตัวตนเราทำบุญสร้างกุศลมาก ไม่ยากไม่ทุกข์ไม่จนทั้งเป็นบารมี อานิสงส์สิริมงคลมหาโภคทรัพย์ เหมือนดวงแก้วแวววาววับเป็นดวงตราประทับแน่นมั่นอยู่กับตัวตนแต่ละบุคคลโปรดทำบุญต่างที่ได้มากหน หลายกุศลไม่ซ้ำครั้งไม่หยุดไม่ยั้งไม่รอ ไม่รอไม่ลังบรรลุขึ้นสวรรค์สู่พระอรหันต์ขึ้นสวรรค์ถึงนิพพานบรมสุขสำราญณปัจจุบันเดี๋ยวนี้ดีนักแล
นะ เนี่ย
เคยแบบเขามีมีเคยเคยได้ยินนะ
ผมไม่เคยได้ยินนะแต่ลงไทยเป๊ะเลยนะ
อ่าจำได้
มีมีแบบ
อ่าคือตั้งตั้งไหนมาลุงไทยดันหมดแหละมาจนเขาก็ดันลุงไทยอยู่หน้าโบสถ์เลย
อ่าอ่า เออเออ
แต่ทีนี้มีเสียท่าที่บอกเครื่องขยายสู้เขาไม่ได้
เออเออ ถ้าอ่ะกองหน่วยการนี่ก็จะเสียงดังที่สุด
<laughs> เขาต้องต้องเออต้องดังที่สุดเลยถึงไงก็ต้องดังแหละ
อ่าเพราะว่าหน่วยการเนี่ยจะต้องไปครอบคลุมทุกพื้นที่เช่นเข้ามาประชาสัมพันธ์กุญแจหายเจอของเจออะไร
เออ เออ
เขาจะไปตามจุดแต่ว่าอันนี้เราอยู่ประจำจุดเราอยู่ประจำจุดเนี่ยมันก็
แล้วแล้วอย่างอยู่ก็ก็โดยการใช้ไม้สายได้ใช่หรอ
เสียงเออ อืมอืมอ่ะใช่
เออใช้ไม้สายได้ก็เดินอยู่ในวงแคบเออเลาะโบสถ์นี่ต้องบางทีก็เข้าไปในโบสถ์
อืม
เออบางทีก็เวียนแล้วแล้วเครื่องขยายไม้ลอย เอ่อบางเครื่องก็เดินรอบไม่ได้เดินไปได้ครึ่ง
อืม
เออหมดเดี๋ยวเดี๋ยวหมดถ่ายอีกแหละ
<chuckles> จริง มันก็มีอุปสรรคตรงนี้นิดหน่อยนะเออ
เออไม้ลอยมีอุปสรรคไทยมีอุปสรรค
อืมอ๋อ เออได้
เออแต่แต่แต่หากว่าอยู่กองอำนวยการเขามีอุปสรรคอะไรล่ะคือไงเขาใช้ไม้สายได้ไง
ไม่สายนี่พูดได้ตลอดต่อเนื่อง
เออ อ่าพูดได้ตลอดเลย
อืม
เออไม่ลอยไม่แน่ครับไปไป
แล้วที่ว่าที่อยู่ในโบสถ์เนี่ยมันมีชั่วโมงมีคนมาเปลี่ยนกับเราไหม หรือว่าเราอยู่ประจำตลอด
สามคน
สามคน
เออลุงไทย
เออ
ที่ยุง
อืม
แล้วก็พระประหลัด เออประหลัดอะไรอยู่วัดสวนห่วง
อ๋อปรัชนินนะ
เออประหลัดเออประหลัดนินประหลัดนิน
อ๋อนี่ก็พูดนานกันนี่เนาะ
นานนาน
อ๋อ
วัดสวนห่วงประหลัดนิน
อ๋อเนี่ยนี่ก็
เออเนี่ยอยู่กับลุงไทยพูดประจำเลยเดี๋ยวแต่ทีนี้พอเลิกงานแล้วไม่ได้คุยกันแล้ว
ครับ
อ่าแต่คุ้นกันในเมื่อทำงานคุ้นกันแล้ว
อืม เออแต่คนแยกย้ายกันธรรมดา
อ่าคือคือยังไงเราก็เราเห็นหน้ากันมานานแล้วรู้จักกันจิตใจชีวิตจิตใจความรู้อะไรรู้มาแล้วเราก็เลยไม่อยากไปลุงไทยไม่ได้คุยกับใครมากมากมายอ่ะ
เออใช่
ก็ท่านเจ้าคุณ สุจิตกิติวัฒน์เนี่ยก็คุ้นการทำงานร่วมกันมาตั้งสมัยสมเด็จพระพุทธศาสเนี่ย
บ้านน้อง เออ เออ
เราเจอกันหลายวัดเลยด้วย
ผมคุยกับอาจารย์อำนาจบอกเออทำไมนั่นปีสี่สิบเห็นอาจารย์ท่านยังผมเป็นเณรอาจารย์เป็นพระใช่ไหมใช่ใช่ใช่แล้วก็สึกหลังสี่สิบ
อ่า
เออท่านสึกเราว่าเออมีรูปอยู่มหาอำนาจท่านท่านยังเป็นพระตอนนั้นท่านก็มาพูดนะ
อ่า
เออแล้วไทยก็พูดเออมันมันก็ดีอ่ะอบอุ่นเออ
อ่าอบอุ่นเอง
อยู่ครูบาอาจารย์เนาะเขาท่านสอนให้ความรู้
อ่า โอเคเราอยู่กองอำนวยการ
เคล็ดลับเทคนิคอะไรต่าง
เราอยู่กองอำนวยการเนี่ยรู้รู้เอ่อเอ่อคนรับใช้ที่นั่นส่วนมากก็จะเป็นลูกสาวของคณะกรรมการผู้ใหญ่กำนัน
ๆอ่า
อ่า
เออ
มันสิ่งแวดล้อมมันดีไง
แล้วมันดี
เราจะแต่งตัวดี
เออ เออ
แล้วเด็กไทยบางทีลุงไทยไม่ค่อยจะไม่ได้ผูกเท่าไรก็คือมันร้อนไง
ร้อน
อ่า
ใช่
เราเราเห็นกรรมการเขาก็ผูกบางคนเราก็ไม่ผูกพอเขารู้จักลุงไทยแล้วนี่พอเขารู้จักโฆษกแล้วนี่สบายมาก
อา
อ่าแล้วเราพูดคำประโยคสูงๆของเขานี่ใครพูดเหมือนเราไม่ได้พูดตามเราไม่ได้
อืม
คือเราพูดเรื่องจริงอ่ะตั้งแต่ลูกหินเป็นลูกนิมิตไปเลยแล้วก็สะเดาะเคราะห์ว่าทิศพระปางถวายเนตรเล่าแม้แต่ว่าโลกทั้งโลกทั้งวิทยาศาสตร์ลุงไทยก็พูดได้อีก
อือ ๆ
โลกที่เราอาศัยอยู่นี่ใหญ่โตมากมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ แปดหมื่นสี่พัน โลกที่เราอาศัยนี่ใหญ่โตกว่าโลกมากมายเป็นล้านเท่านับว่า
ครับ
อะไรอ่ะลืมไปแล้วนี่ลุงไทยก็พูดได้แล้ว
เออ ก็ ก็ไป ไปจำมาอีกหรือแต่งเอง
เออจำมาสิเขาเขาบอกเออเขาเขียนเป็นเขาโน้ตไว้ให้แล้วแล้ว
จำตอน แล้วพูดไปจนกระทั่งมันจำได้เลยเนาะ
อ่าพูดจนจำได้ว่าพูดสิบสิบปีอ่ะแล้วงานงานพูดเรื่องอยู่นิมิตอีก
คือพูด ดีนะ คือคือ คือถ้าเราจำได้ดี เวลาเราไม่มีเรื่องพูด เราก็เอาเนี่ยมาไล่พูดไปมันก็เป็นการพักสมอง
อ่าอ่าอ่า อืม
แล้วน่ะเราก็ทักทายไปอีกทีหนึ่ง เปลี่ยนบรรยากาศ
คือคือเราฟังดูแล้วมันมีใครก็พูดได้เนี่ยแล้วเป็นคำสูงเป็นความจริงอ่ะ
ครับ
อ่าเราก็พูดไป
อืม ครับ
อ่าเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวกรรมการเขารู้จักคน เรียกว่าอย่างไรคนฟังเขารู้ดีกว่าคนพูดอีกอะไรเนี่ย
อา
อ่านักปราชญ์ผู้รู้บางทีคนรู้ผู้รู้พูดไม่ได้ก็มีใช่หรอ
ใช่ ๆ
โลกที่เราอาศัยอยู่นี้ใหญ่โตกว่าโลกมากมายเป็นล้านเท่านักวิทยาศาสตร์บอกว่า ดาวที่ใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ก็ยังมีโหราศาสตร์บอกว่าดาวเหล่านี้มีอิทธิพลเหนือชีวิตคนเพราะคนเราจะต้องเกิดมาในโลกนั้นเคราะห์นั้นยามนั้นสุดแล้วแต่เวรกรรมตามศัพท์ภาษาพราหมศาสตร์เรียกพรหมลิขิตสุดแล้วจะพาไปใครจะทราบได้ว่าพรหมจะ
อา
ลิขิตชีวิตของเราให้เป็นไปแบบไหนอย่างไรต้องอาศัยหลักโหราศาสตร์
อา
กระผมทำหน้าที่ประกาศขอนำท่านรู้จักกับพระประจำวันเกิด ของแต่ละบุคคลก่อนคือคนเกิดวันอาทิตย์พระปางถวายเนตรคนเกิดวันจันทร์พระปางห้ามญาติคนเกิดวันอังคารพระปางพุทธไสยญาติเนี่ยเออไปเข้าอย่างนี้
โอ้ โยง โยง โยงกับไอ้เรื่องโลกทาง
เรื่องโลกเราไปเข้า
เอ่อ ทางพราหมณ์ปุ๊บ โยงเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องเอ่อพระประจำวันเกิด
เรื่อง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 ประวัติพุทธประวัติเลย
เอ่อ พุทธประวัติ
อ่า
แหม แหม ตำรับนี่ดีเนาะ ไม่ ไม่มีเขียนในหนังสือเนาะ จำมา แต่หนังสือก็คงจะหมดมั้ง
คือคือพอพูดพูดไปแล้วก็มาเข้าในสมองเราเอง
เออ ตำ ตำราพวกนี้ อย่าง อย่างเอกสารอะ อย่างเงี้ย เมืองไทยได้มีบ้างไหมทุกวันเนี่ย
เออของพี่ละไมเขามีแต่นี่ไม่รู้อยู่ที่ใครแล้วก็จากกันมาเป็นสิบสิบปีอะ
หรือว่า โอ้ เสียดายเนาะ
แล้วพอลุงไทยอ่านไปอ่านอ่านแล้วลุง
ที่ที่ที่นี่ไม่อยู่แล้วใช่ไหม ไม่มีอยู่แล้วแต่เอ่อ
มันมีแล้วคนไม่มีแล้วลุงไทยก็ไม่เคยไป
จำอยู่ในอย่างเดียวเนาะ ในตัวอย่างเดียวเนาะ
อพอพูดพูดไปแล้ว เข้าสมองเองเพราะงานฝังลูกนิมิตส่วนมากกว่าเก้าวันเก้าคืนสิบห้าวันสิบห้าคืนอะไรเงี้ยแล้วเราก็
ไปขนาดไปค้างก็มี
เขาไปค้างทั้งนั้นแหละต้องใช้ไปอ่ะบางทีไปป่วยก็มี
เออไปค้าง อ้าว <chuckles>
เออต้องฉีดยาหาหมอฉีดยาแล้วไปติดเครื่องฉีดยาไปเองแล้วก็เครื่องมือตัดผมก็ไปบางคนเนี่ยเออใครต้องตัดผมให้เชื่อเก้าวันเก้าคืนนี่ผมยาวหน่อยพอซกกองโดยการที่จะต้องรอที่เรา
เออ เออ ๆ ๆ ใช่ เออ เดี๋ยวจะต้องตัดผม
เออต้องกันผมต้องเออ
อืม
อยู่ผมเนี่ยทรงผมอยู่เหมือนกัน
อือ ๆ ๆ ใช่
เอออยู่กองโดยการ
นั่นสิ โอเคเดี๋ยวยังไงอีกประมาณ
เออ
สิบโมง อีกชั่วโมงครึ่งนะ เดี๋ยวไปตีเดนโอ้
เออเออเออ
ดีได้ความรู้